สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้ก็คือเก่าครับพี่น้อง มีเสียงพิณมาฝากพี่น้องครับผม เลิกงานมาก็มาอัดคลิปแล้วครับพี่น้อง เอาไปฟังกันเลยครับพี่น้องว่าสิเป็นลายใดเนาะมื้อนี้เนาะ ไปฟังกันเลยครับ ครับพี่น้อง พอได้ทักทายพี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับผม แล้วก็ทักทาย FC ทุกคนนะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ